ดอกแรกแหกหมานในยามมื้อเช้านี่ค่ะ ดอกที่สองค่ะในค่ำเอแน่นเช้านี่ค่ะ ดอกสามค่ะ นี่ค่ะ อ่าค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้กะสิมั่วเลยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันยังเศร้ามืดอยู่ค่ะมันกำลังแก่ง บรรยากาศกำลังแก่งออกมาแล้วค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ เอานี่เห็ดชุดแรกเข้ามาในยามเช้านะคะ กะไทยมันกะบ่ค่อยชัดปานใดกะ อุตส่าห์เบิ่งไปจักหน้อยนี่เด้อค่ะกะสิมาชัดแล้วค่ะเพราะว่า ตอนนี้ก็แจ้งหูแจ้งตาคักแล้วนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศมื้อนี้ เอากลับมาลุ้นมาตามซอยกันที่เก่าแล้วค่ะว่าเฮาสิมีความหมานหน่อยหรือหมานหลายไม่ฝากพี่ฝากน้องซ้ำใดนะคะ เอากับบรรยากาศที่แจ้งหูแจ้งตาสว่างหูสว่างตาแล้วนะคะ ไปจ้า เห็ดก็สองดอกค่ะสองจุ่มงามๆเลยเนาะค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ จุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง อันหนึ่งค่ะ ติดใหม่วันนี้พี่น้องเอ้ย ค่ะ เห็ดชุดแรกของเฮาในมือนี้ค่ะ เห็ดหน้าเขียวค่ะพี่น้อง ออกเป็นหมู่เลยเนาะค่ะ หมู่บักง่าเลย นี่อีกค่ะ เห็ดหน้าขาวค่ะพี่น้อง โอ้ยแล้วค่ะ จุ่มหนึ่ง อันหนึ่งค่ะ ค่ะ จุ่มหนึ่งค่ะ โอ้จุ่มนี่เอาไปได้ทำค่ะ บกบกเน่าเหลือดอกหนึ่งอยู่ค่ะ เผิงนกยูงดอกหนึ่งค่ะ จุ่มหนึ่งค่ะ หน้าแหล่อีกแล้วค่ะ ขาวจุ่มหนึ่งค่ะ เอ้าหัวหลุดซ้ำค่ะ โอ้ย เห็ดก็อีกสองดอกค่ะ เห็ดก็อีกดอกหนึ่งค่ะ เหลืองดอกหนึ่งค่ะ นาแลสองดอกค่ะ อีกเห็ดก่อใหญ่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อีกบานหนึงค่ะ โอ้หัก ซ้ำอืมจากงามๆนะคะ อีกสองจุ่มนะคะ จุ่มหนึ่งเขาก็บ่เอาละค่ะปกไว้ก่อน เอามือไม้นะพี่น้อง ไปละค่ะจุ่มหนึ่ง งามเลยนะคะ เห็ดละโงกค่ะ อืม เอ๋ค่ะ ดอกหนึ่ง พออีกจุ่มหนึ่งแล้วค่ะ นี่ก็แม่น นึกว่าดอกเดียวนะคะ มีสองดอก มาพ่อที่บ้านในของค่ะพี่น้อง ลงรถมากกับพ่อกัน มากขึ้นโคกอย่างนี้จะกันแล้วยังมาพ่อกันอีกอยู่ค่ะ แต่เบิ่งดูเพิ่นได้เห็ดอีหยังแล้วเนาะค่ะ แต่ให้เบิ่งแหน่ได้เห็ดหยัง
พวกเดียวกันเห็ดเดียวกันก็ค่ะสาวแพรว
นี่ดิ ป๊าบเพิ่นได้เบิ่งแหน่ค่ะ
อืม ดูเป็นเจ้าของ
<laughs> ไปค่ะไปหาต่อกันอีก เบิ่งนะคะเรือหูเรือตาเขา มันบ่อยู่ในใต้ถ้ำก็คือสิบ่เหลือดอกค่ะ นี่อีกจุ่มหนึ่งค่ะ ขออีกแล้วค่ะจุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งค่ะ จุ่มหนึ่งค่ะ จุ่มหนึ่งค่ะ นี่อีกจุ่มหนึ่งค่ะ นี่จุ่มบักง่ายหนึ่งค่ะ โอ้ยหัก หักซ้ำค่ะแมงไหม้กินมัน ดอกบักง่ายเลยค่ะดอกนี่ จุ่มนี้งามๆนะคะ นี่อีกสองดอกค่ะสองจุ่มนะคะ จุ่มหนึ่งค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ ผึ้งขาขนดอกหนึ่งค่ะ ผึ้งนกยูงหัวเขียวค่ะพี่น้อง นี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง โอ้ยก็แม่นเนาะค่ะไปเบิ่งใกล้ๆ หัวหลุดซ้ำค่ะดอกนี้ หมู่ดีอยู่เนาะค่ะกำลังใหญ่ ถือว่าหมู่ใหญ่เติบอยู่ค่ะ เหลืองค่ะ แม่นค่ะ ผึ้งอีกดอกหนึ่งค่ะ เขียวอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ที่สองของหมู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ห้าค่ะ หกค่ะโอ้ยหัวหลุดค่ะ ค่ะ แปดดอกค่ะ เก้าค่ะ สิบค่ะ สิบเอ็ดค่ะ สิบสองค่ะ สิบสาม สิบสี่ ห้า หก ผึ้งนกยูงหัวเขียวหมู่นี่ก็ได้สิบหกดอกนะคะพี่น้อง ไปลุ้นไปตามกันอีกค่ะ ก็บานหนึ่งค่ะ หน้ามุมหน้าเมาค่ะพี่น้อง ดอกแข็งๆงามๆอยู่เลยเนาะค่ะ ยิ้มค่ะ ดอกตูมมันเนาะ ดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ ดอกนี้เถาแล้วเนาะค่ะ กี่หน่อยมันค่ะ หน้าขาวค่ะ ละโงกดอกหนึงค่ะ บานหนึงเนาะค่ะพี่น้อง อืมเอาผู้ใดแล้วเนาะค่ะ ดอกมันก็เป็นล่าแล้ว โงกขาวไข่หนึ่งค่ะ หน้าขาวค่ะ ใหญ่ท่านกินอีหลีค่ะพี่น้อง ขาวค่ะ แต่เพิ่นสิบ่จงไว้ให้ละค่ะเห็ดหุ่มนี่เพิ่นจงไว้ให้อยู่ตัวนี้โอ้ย อันนี้บาดมือค่ะ เก็บเห็ดหน้าขาวนำกันค่ะ เพิ่งนกยูงหัวแดงค่ะ อ๋อดอกนี่ไหมค่ะ ยาวเจินเทินอยู่ ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดนาแลค่ะ ดอกนี้เอาบ่ได้ซ้ำเนาะค่ะ เอิงดอกหนึ่งค่ะ อู้เถาซ้ำค่ะ เก็บเห็ดหน้าขาวค่ะ เห็ดเผิงนกยูงค่ะ เห็ดเผึ้งนกยูงอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดก็อีกดอกหนึ่งค่ะ อีกบานหนึ่งค่ะ นกยูงอีกดอกหนึ่งค่ะ นกยูงอีกดอกหนึ่งค่ะฝนตกเลยค่ะพี่น้อง ฝนตกนะคะตกแห้งพร้อม เห็ดเผึ้งนกยูงค่ะพี่น้อง งามงามนะคะ เป็นไงล่ะ ฝนนี่ก็ตกลงมาดีคักค่ะ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็มีความมันมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ค่ะ ก็สิเป็นเห็ดร่วมหลายๆอย่างนะคะก็สิเป็นเห็ดก้อแน่เห็ดเพิงแน่เห็ดนาขาวเห็ดนาแลละค่ะมื้อเนี่ย เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้แล้วนะคะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะขอบคุณค่ะ